เราเจอ adjective มาหลายรอบแล้ว เดี๋ยววันนี้จะอธิบายชัดๆว่า adjective คืออะไร adjective แบบมันจะแบ่งกว้างๆออกเป็น2 category category ที่ 1 แบบ singular nominative singular nominative นะ มันจะผันแบบ os e แล้วก็ o ส่วน category ที่ 2 มันจะผันแบบนี้เอาอยู่ไหนลูก อันนี้ category ที่ 2 มันจะผันอย่างนี้ os a แล้วก็ o แค่นี้แหละ ก็คือที่ต่างกันก็คือตัว feminine category ที่ 1 จะผันเป็น n หางยาว category ที่ 2 จะผันเป็น alpha เรามาลองดูคำใน category ที่ 1 กัน เช่นคำว่า ακριβός แปลว่าแพง ακριβή ακριβό เรามาดูตัวอย่างประโยคเวลาเราจะผัน adjective กัน เรามาดูที่ masculine ก่อน เช่นประโยคที่ว่า αυτός ο υπολογιστής είναι ใช้คำว่า ακριβός ลงท้ายด้วย os เพราะอะไร เพราะว่าคอมพิวเตอร์เป็น masculine เป็นผู้ชาย เห็นไหมคอมพิวเตอร์ลงท้ายด้วย ns แล้วก็นำหน้าด้วย o มันเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้น adjective มันก็จะลงท้ายด้วย os ประโยคต่อไป Θέλετε τον ακριβό υπολογιστής คำว่า θέλετε แปลว่าคุณต้องการ ซึ่งคำว่าคุณต้องการเนี่ยมันเป็น active verb เพราะฉะนั้นหลัง active verb อ่ะมันจะต้องตามด้วย accusative คำว่าแล้วก็คอมพิวเตอร์เป็นผู้ชาย คอมพิวเตอร์เป็นผู้ชายบวกกับ accusative เพราะฉะนั้น adjective ก็จะต้องลงท้ายด้วย os แต่ในเมื่อมันเป็น accusative ก็เลยต้องตัด os ทิ้ง มันก็จะเหลือกลายเป็น ακριβό ประโยคต่อไป Αυτοί οι υπολογιστές είναι ακριβοί คำว่าคอมพิวเตอร์ลงท้ายด้วย es เป็น plural เพราะฉะนั้นเห็นไหมคำที่เป็น the มันเป็น plural เพราะฉะนั้นคำลงท้ายของ adjective มันก็จะเป็น plural เหมือนกัน ก็คือลงท้ายด้วย oi ประโยคต่อไป Θέλετε τους ακριβούς υπολογιστές ทำไมมันถึงเป็น vous เพราะว่าคอมพิวเตอร์เป็น masculine เป็นผู้ชาย แล้วก็เป็น plural ด้วย เห็นไหม แล้วก็เป็น accusative ด้วย ดูได้ไงว่าเป็น accusative เพราะว่าเป็น θέλετε แล้วก็คำนำหน้าตรงนี้เป็น τους เพราะฉะนั้น adjective ก็ต้องเปลี่ยนเป็น ous เหมือนกัน ต่อไป feminine ประโยคแรกคือ Αυτή η μηχανή είναι ακριβή. Μηχανή μηχανή แปลว่ากล้อง μηχανή แปลว่ากล้อง μηχανή เป็นผู้หญิง เห็นไหมว่าลงท้ายด้วย n หางยาว คำว่า the ก็เลยต้องเป็น e n หางยาวมันเป็นเสียง e เนาะ เพราะฉะนั้น ακριβός ακριβή มันก็เลยต้องหางท้ายด้วย n หางยาวเหมือนกัน ต่อไป Θέλατε την ακριβή μηχανή. Μηχανή กล้องเป็น accusative เพราะฉะนั้น adjective ก็ลงท้ายด้วย n หางยาวเหมือนเดิม เพราะอะไร เพราะว่า accusative ของตัว feminine ไม่เปลี่ยนรูป ไม่เหมือนกับ accusative ของ masculine ที่มันจะตัด s ออก โอเค ต่อไปอันนี้ Αυτές οι μηχανές είναι ακριβές. Camera เป็นผู้หญิงเป็น plural เพราะฉะนั้น adjective ต้องลงท้ายด้วย es เหมือนกับตัว camera. Θέλατε τις ακριβές μηχανές. Μηχανές Camera เป็นผู้หญิงเป็น plural แล้วก็เป็น accusative เพราะฉะนั้น adjective ต้องลงท้ายด้วย es เหมือนกับ μηχανές ต่อไป neutral Αυτό το κινητό είναι ακριβό. มือถือเป็น neutral เพราะฉะนั้นลงท้ายด้วย o แบบนี้ o อย่างนี้เนาะ Θέλετε το ακριβό κινητό. มือถือเป็น accusative เพราะว่าเป็น θέλετε ใช่ไหม adjective ก็คือเป็น o เหมือนเดิม Αυτά τα κινητά είναι ακριβά. มือถือเป็น neutral เป็น plural เพราะฉะนั้นลงท้ายด้วย alpha เหมือนกัน Θέλατε τα ακριβά κινητά. มือถือเป็น neutral เป็น plural แล้วก็เป็น accusative ด้วย ลงท้ายด้วย alpha เหมือนกัน ตัวอย่าง adjective ที่เราจะเจอบ่อยในชีวิตทั่วไป ที่เป็น adjective category 1 ก็คือคำว่า ดี καλός καλή καλό ตรงข้ามกับไม่ดี κακός κακή κακό ใหญ่หรือว่าแก่หรือว่าโตกว่าอะไรเงี้ยจะใช้คำว่า μεγάλος μεγάλη μεγάλο เล็กหรือว่าเด็กกว่า μικρός μικρή μικρό สวย όμορφος όμορφη όμορφο ไม่สวย Άσχημος, άσχημη, άσχημο. ถูก Φθηνός, φθηνή, φθηνό. แพง Ακριβός, ακριβή, ακριβό. สูง Ψηλός, ψηλή, ψηλό. เตี้ย Κοντός, κοντή, κοντό. อ้วน Χοντρός, χοντρή, χοντρό. ผอม Λεπτός, λεπτή, λεπτό. ต่อไป category 2 มันจะเป็น os alpha แล้วก็ o ตัวอย่างเช่นคำว่า καινούριος, καινούρια, καινούριο ที่แปลว่าใหม่ เรามาดูตัวอย่างเหมือนเดิมนะของ masculine Αυτός ο υπολογιστής είναι καινούριος. คอมพิวเตอร์เป็น masculine adjective จึงเป็น os Θέλετε τον καινούριο υπολογιστή. คอมพิวเตอร์เป็น accusative adjective ต้องตัด s ออก Αυτοί οι υπολογιστές είναι καινούριοι. คอมพิวเตอร์เป็น masculine แล้วก็เป็น plural adjective ต้องเป็น oi Θέλετε τους καινούριους υπολογιστές. คอมพิวเตอร์เป็น masculine เป็น plural แล้วก็เป็น accusative adjective ต้องเป็น ous ต่อไป feminine Αυτή η μηχανή είναι καινούρια. กล้องเป็นผู้หญิง เป็น feminine adjective ลงท้ายด้วย alpha Θέλετε την καινούρια μηχανή. Camera อยู่หลังคำว่า θέλετε ต้องเปลี่ยนเป็น accusative adjective เลยเป็น a เหมือนเดิม Αυτοί οι μηχανές είναι καινούριες. Camera เป็นผู้หญิง เป็น plural ลงท้ายเป็น es Θέλετε τις καινούριες μηχανές. อยู่หลัง θέλετε camera เลยเป็นผู้หญิง เป็น plural แล้วก็เป็น accusative ต่อไป neutral Αυτό το κινητό είναι καινούριο. Mobile κινητό mobile เป็น neutral adjective ลงท้ายด้วย o Θέλετε καινούριο κινητό. Mobile accusative adjective ลงท้ายด้วย o เหมือนเดิม Αυτά τα κινητά είναι καινούρια. Mobile neutral เป็น plural Τα κινητά καινούρια.
Θέλετε τα καινούρια κινητά Mobile neutral plural accusative ลงท้ายด้วย alpha เหมือนเดิม ข้อสังเกตศัพท์ที่อยู่ใน category 2 เนี้ย คือคำที่ก่อนหน้า os จะเป็นเสียง e ยกเว้นบางคำ เช่นคำว่า modernos moderna moderno คำที่ก่อนหน้า os เป็นเสียง e ก็คืออย่างนี้ ก่อนหน้า os เป็นเสียง e เห็นไหม ก่อนหน้า os เป็นเสียง e เป็นเสียงเนี่ย อันนี้เป็น e มันก็เลยมักจะ ถ้าก่อนหน้า os เป็นเสียง e เนี่ย มักจะถ้าเกิดว่ามันเป็น feminine เนี่ย มันมักจะเป็น a มันมักจะเป็น alpha ยกเว้นคำนี้ อันนี้เป็น alpha แต่ว่าก่อนหน้า os เนี่ย เป็นเสียงนี้ เป็นเสียง n เป็นเสียงนี้ ก็คือยกเว้นคำนี้ไป ก็คือคำว่า modern modernos moderna moderno แต่ก็มันมีอีกหลายคำที่ยกเว้นนะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ใน category 2 กัน คำว่า neos nea neo แปลว่าใหม่ ωραίος ωραία ωραίο แปลว่าดี καινούριος καινούρια καινούριο แปลว่าใหม่ ใช้กับของของเท่านั้น ใช้กับสิ่งของเท่านั้น παλιός παλιά παλιό แปลว่าเก่า κρύος κρύα κρύο เย็น modernos moderna moderno แปลว่า modern εύκολος εύκολα εύκολο แปลว่าง่าย δύσκολος δύσκολα δύσκολο แปลว่ายาก เดี๋ยวมาดูแบบฝึกหัดของ adjective กัน ข้อ 1 Το αυτοκίνητο του είναι เขาจะใช้คำว่า μικρός ก็คือเล็ก รถของเขามันเล็ก เราจะใช้ μικρός เราต้องรู้ว่า noun เราต้องรู้ว่าคำนามของประโยคนี้คือ αυτοκίνητο มันเป็น neutral แล้วก็เป็น nominative แล้วก็เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้คำว่า μικρό เล็ก ข้อ 2 Μου αρέσει αυτή η τηλεόραση. ฉันชอบทีวีเครื่องนี้ Είναι πολύ μοντέρνα. มันโมเดิร์นมากเลย τηλεόραση เป็น feminine ลงท้ายด้วย Alpha ถูกต้อง Η φωτογραφική του μηχανή είναι παλιά και πολύ ακριβή. เป็นผู้หญิง เป็น singular ลงท้ายด้วย e ลงท้าย παλιός เปลี่ยนเป็น παλιά ακριβός เปลี่ยนเป็น ακριβή กล้องของเขามันเก่าแล้วก็แพงมาก Θέλω μία κρύα μπύρα. ฉันต้องการเบียร์เย็นๆหนึ่งขวด เบียร์เป็นผู้หญิง ต้องเปลี่ยน κρύος เป็น κρύα. Ο κόσμος δεν αγοράζει παλιούς υπολογιστές. คอสมอส เขาไม่ซื้อคอมพิวเตอร์เก่า Υπολογιστές แปลว่าคอมพิวเตอร์ ลงท้ายด้วย es เป็น plural เพราะฉะนั้น παλιός ต้องเปลี่ยนเป็น παλιούς. Οι καινούριες βιντεοκάμερες είναι μικρές. กล้องวิดีโอลงท้ายด้วย es ปกติมันจะเป็น βιντεοκάμερα κάμερα ก็คือลงท้ายด้วย alpha เป็น feminine เป็น feminine จะเปลี่ยนให้เป็น plural ก็คือเปลี่ยน os เป็น es เปลี่ยน os เป็น es ก็เลยเปลี่ยน มันก็เลยกลายเป็น καινούριες กับ μικρές ต่อไปข้อ 7 Τα ελληνικά είναι εύκολα ή δύσκολα. ภาษากรีกมันง่ายหรือยากอะ ต่อไปข้อ 8 Αυτή η ταβέρνα είναι ωραία και φτηνή. ร้านอาหารกรีกอันนี้ดีแล้วก็ถูก Ταβέρνα เป็นผู้หญิง เปลี่ยน os เป็น a เปลี่ยน os เป็น e ข้อ 9 Ο Τάκης και ο αδελφός του είναι κοντοί και χοντροί. คุณตากี้กับน้องชายของเขา ตัวเตี้ยแล้วก็อ้วน Κοντοί κοντοί กับคนดี κοντή คือเตี้ย χοντρή คืออ้วน เปลี่ยน os เป็น oi เพราะว่ามันมีสองคน ก็คือต้องเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ แล้วก็เป็นผู้ชาย Αλλά η αδελφή τους είναι ψηλή και λεπτή.
แต่ว่าน้องสาวของพวกเขาตัวสูงแล้วก็ผอม สูงกับผอมมันไปขยายน้องสาวที่เป็นผู้หญิงก็เลยเปลี่ยนเป็น I เปลี่ยนเป็น n หางยาวทั้งคู่ ต่อไปข้อ 10 Θέλεις τους δύο καινούριους μαθητές στην τάξη του Νίκου. คุณรู้จักนักเรียนสองคนที่อยู่คลาสของนิกอสไหม นักเรียนใหม่สองคน Καινούριους ไปขยายคำว่า μαθητές μαθητές มันมาจากคำว่า μαθητής ซึ่งเป็น plural เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยน os เป็น ους แล้วก็มาดูอันนี้ข้อนี้ปุ๊บ I would like the expensive computer อันนี้เรามาเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษเป็นภาษากรีกกัน ฉันอยากจะได้คอมพิวเตอร์แพงๆ Θα ήθελα τον ακριβό υπολογιστή. ความจริงแล้วมันคือคำว่า ακριβός υπολογιστής แต่ว่ามันมาหลังคำว่า θα ήθελα ซึ่งมันเป็น active verb เพราะฉะนั้นคำหลัง active verb เนี่ยมันจะต้องเป็น accusative case มันก็เลยกลายเป็นτον ακριβός ที่มันตัด s ออกปึ๊บปึ๊บแล้วก็ υπολογιστής ต้องตัด s ออกเหมือนกันปึ๊บปึ๊บมันก็เลยกลายเป็น θα ήθελα τον ακριβό υπολογιστή ต่อไปข้อ 16 พวกเขาซื้อเชอร์รี่ถูกๆ Αγοράζουν τα φθηνά κεράσια. เราต้องย้อนดูที่เชอร์รี่ก่อนเชอร์รี่เป็นพหูพจน์จาก κεράσι เป็น κεράσια เพราะฉะนั้นคำว่า cheap ก็จะต้องเปลี่ยนเป็นจาก φθηνό เป็น φθηνά แล้วก็จาก το เป็น τα มันก็เลยรวมกลายเป็น αγοράζουν τα φθηνά κεράσια ต่อไป พวกเขาชอบปากกาแพงๆ Τους αρέσουν τα ακριβά στυλό. Στυλό นี้มันมาจากน่าจะมาจากภาษาฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นคำที่มาจากภาษาอื่น มันจะไม่เปลี่ยน มันจะไม่มีตัว plural ก็คือยังเป็น στυλό เหมือนเดิม ไม่เป็น στυλά ต่อไปข้อ 18 ผู้ชายคนนี้สูง Αυτός ο άντρας είναι ψηλός. ง่ายๆเนาะ ข้อ 19 คุณหลายๆคน เห็น เด็กสวย Βλέπετε το όμορφο παιδί. That computer คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นไม่ถูก Εκείνος ο υπολογιστής δεν είναι φθηνός. ผู้หญิงคนนี้ดีมาก Αυτή η γυναίκα είναι πολύ καλή. ทีวีเครื่องนั้นใหญ่แล้วก็เก่า Εκείνη τη τηλεόραση είναι πολύ μεγάλη και παλιά. แม่ของเขายังเด็ก เธอยังไม่แก่ Η μητέρα του είναι μικρή, αυτή δεν είναι μεγάλη. เด็กคนนั้นไม่เตี้ยเลย Εκείνο παιδί δεν είναι κοντό καθόλου. พวกเราไปที่ปาร์ตี้สวยๆ Πηγαίνουμε στα όμορφα πάρτι. จะเห็นคำว่าปาร์ตี้ถึงแม้จะเป็น plural แต่มันก็เป็นคำศัพท์ที่ได้มาจากภาษาอังกฤษ มันก็เลยไม่เปลี่ยนรูป มันก็ยังใช้คำว่าปาร์ตี้เหมือนเดิม แต่ตัวที่เปลี่ยนคือ στα และก็ όμορφα όμορφα ก็คือคำว่า στα แล้วก็ όμορφα ก็คือมันต้องเปลี่ยนเป็นปาร์ตี้ก็คือเป็น plural เนาะ ก็เลยเปลี่ยนเป็น alpha แล้วก็เป็น alpha ต่อไปข้อ 26 ฉันอยากได้คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ แต่ว่ามันแพงมากเลย Θα ήθελα του καινούριο υπολογιστή, αλλά είναι πολύ ακριβός. จะเห็นว่าหลังจาก θα ήθελα ที่เป็น active verb จะต้องเปลี่ยนเป็น accusative case เห็นไหม ไม่มี s ทั้งคู่เลย αλλά แต่ว่ามาอยู่หลังตรงนี้ มีคอมมาแล้ว ตรงนี้ยังมี s แล้ว ακριβός. ต่อไปข้อ 27 เธอสูงและสวย Αυτή είναι ψηλή και όμορφη. อันนี้คือมือถือถูกๆ Αυτό είναι ένα φθηνό κινητό τηλέφωνο. อากาศมันหนาว Ο καιρός είναι κρύος. κρύος แปลว่า weather แปลว่าอากาศ เป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้น ο ก็เลยผันตามผู้ชาย ก็เลยกลายเป็น κρύος. ข้อ 30 ทีวีเก่าเครื่องนี้มันถูกมาก Αυτή η παλιά τηλεόραση είναι πολύ φθηνή.